สวยและรวยมากศรีริต้าไปช้อปปิ้งต้นไม้ยังไงให้โลกจำเป็นนักแสดงหญิงชาวไทยลูกครึ่งเดนมาร์กสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวี 4 ช่อง 3 แถมตอนนี้ยังขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่รวยระดับหมื่นล้านเลยก็ว่าได้สำหรับศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชภรรยาสาวสุดสวยของนักธุรกิจชื่อดังอย่างกรณ์ณรงค์เดชโดยล่าสุดในอินสตาแกรมของศรีริต้าเธอได้โพสต์ภาพหลังจากที่เธอนั้นขับรถหรูไปซื้อต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้แม้ว่าเธอจะแต่งตัวชิลๆแต่รถที่ขับไปซื้อนั้นไม่ธรรมดาเลยค่ะแถมเรื่องหุ่นเธอก็ยังเป๊ะปังแบบสุดๆ บอกเลยว่าภาพเซตนี้ธรรมดาโลกไม่จำจริงๆค่ะ จากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกราบความสวย คุณริต้า ขาเรียวสวย สุขภาพดีมาก หุ่นสวยมากค่ะ คุณแม่ลูกหนึ่ง ภาพนี้คนดูแพงกว่ารถไม่เหมือนใครจริงๆ สวยเลิศมากค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ